คุณปัญญาครับคุณมาทำอะไรครับเนี่ย
ครับผมพาลูกชายมาทำหล่อครับ
อ๋อมาทำรอ
ครับ
แล้วท่อหายไปไหนแล้วนี่
ว่าจะ ขโมยท่อไอ้2021ใส่ก่อนเฮ้ย
ไม่ยอม
อันนี้ก็เกินไปครับ
ซูมไงซูม
ซูมเกิน ครับว่าจะเปลี่ยนท่อกับเปลี่ยนยางครับ
อ๋อเป็นท่อก็เป็นยาง
ครับ
ท่ออะไรท่ออะไร
เอา เดี๋ยวไปดูในร้านก่อนว่ามีอะไรบ้างครับ มันจะมีของ
แล้วยางล่ะยางเบอร์ไหน
ยาง น่าจะ50/100เหมือนเดิม
แล้วลายล่ะ เอาลายแบบ UFA เลย
ผมชอบตุ๊กแกครับตีนตุ๊กแกครับ
ก็นั่นแหละแบบ UFA ไง
นั่นแหละครับ
เราจะได้อยู่แก๊งเดียวกัน
นั่นแหละ เพื่อจะไปทริปวันเสาร์นี้เอง
ไม่ไป ขอซูมหน้าหน่อยขอซูมหน้าหน่อย
ครับ เอ้ยอ๋อไม่ใช่
ไป
โอ้
ไปรีบถอด
ครับครับ ต้องหาที่บัง
ปัญญา
ครับ
ปัญญา
เรียกอะไรนักหนาครับ
กองคำมองไม่ใช่ นี่คุณจะงัดยางเองเลยครับ
ไม่ครับอารมณ์ออกจริงๆเดี๋ยวโลพังครับทางงานเอง
เอ้า โอเค ไปดู
ไปดูเลย
ปืน
ไป
ไปเองจะเอาอะไรเองก็ไปหามา
ซื้อไหนแล้วครับ
นี่ครับลำโพงใหม่ครับวันนี้ผมจะมารีวิวลำโพง อ๋อ ลืม
นี่ครับท่อที่ผมจะใส่
อ๋อใส่กันนี้แบบเอาไปต่อกันงี้แล้วก็แป้น
ครับ
โอเคอ๋อ
เดี๋ยวครับนี่ครับอันนี้ จะมี
งานผิดแล้ว
อ่านว่าอะไร
แจมอี
ใช่เหรอ
แจมอี
แล้วเราต้องไปดูยางต่อเลยครับ
ไปดูยางต่อไป
วางก่อน
เอาไอติมเปล่า
ยางครับดูยางก่อนเดี๋ยวค่อย
อ๋อเอาดูยางก่อน เอาไหน เอา
เหมือนมีคนมาตั้งโชว์ไงครับ
จะเปลี่ยนหน้าหลังเลยเหรอ
ครับ
ใช่เหรออุ้ย
ครับ จะเปลี่ยนตามไอ้2021 2022
อ๋อโอเค จะก๊อปกันว่างั้น
ไม่คุณก๊อปผมครับผมใส่ก่อนครับ
โอเค
ครับครับพร้อม
ไปถือเองนะ
จะเป็นนินจาเต่าวันหนึ่ง
นั่นไง ปาฟิวเอาไอติม
งานเลี้ยงบอก เอาพอหาย
อยู่นี่ กินไอติมก่อน
ซื้อไอติมนะครับว่าครับเอาท่อแรกอะไอติมได้ไหมครับ ท่อครับ
เหล็กท่อเหรอครับ
ครับท่อไก่ไอติมครับแลกไอติมมาช่วยหนึ่งครับ
ได้เลยมาเหล็กเลย
ใส่ขาย โคตรปั่นเลย
โคตรโหด
ครับซื้อไอติมก่อนซื้อ
ไอ้น้ำเดี๋ยวโทรศัพท์ตกนะ
ไอติมก่อนซื้อไอติมก่อนวางก่อนกดไลค์กดไลค์
ครับผมนาฬิกาขึ้นสวย
เนสปัญญาโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายงัดยางเองตึง
สุด สุดแล้วในรุ่นอะ
ใครจะตึงเท่าปัญญา
ใช่แล้ว ใครตึงกว่าไม่มีใครตึงกว่าแล้ว
พื้ เอาปัญญาไปไรมาใส่ก่อน
จุกหลุดไปแล้วเอาลมออกไม่สุดด้วย แต่กายไหมเดี๋ยวไปทำท่อเอง
เสียชื่อว่าปัญญา ลายโคตรเฟี้ยว ดังกระเจียวไอ้ปัญญา แล้ว ยางไม่ขึ้นขอบนะเราก็ต้องใช้
เดี๋ยวช่วย
น้ำ บวกกับสไลด์ครับเพื่อความไหลลื่นทำให้มันขึ้นขอบ โอเค จัดไป ครับปัญญาได้ทำการใส่ล้อเรียบร้อย
ทำไมบูทไม่ตรง
เอ้า นี่ครับ ท่อเจม เลสซิ่ง
ลำลูกกา
อาลำลูกกาบ้าอะไร
เฮ้ย เอาคลิปล็อกให้หน่อย
ยิ้มยิ้มยิ้มห้าไร่ข้าว
บูทติดครับ
เบอร์เท่าเดิมแต่เหมือนเล็กกว่าเดิมเนาะ
ใช่บูทติดครับเอาครีมล็อกให้
เครียด นี่ครับ ใส่ท่อใหม่ ท่อเจม ดูไปแล้วน่าจะเป็นคอของ 2021 ครับ นี่ครับ โค้งงอแบบนี้ ผมเลยต้อง ถอดขาสตาร์ทออกมาครับเปลี่ยนขาสตาร์ทใหม่ เป็นขาสตาร์ท 2021 ครับมันจะมีความโค้งงอกว่ากัน ถ้าใช้อันเก่า มันจะติดท่อและขูดท่อทำให้ท่อเสียหายได้ นี่ครับ เยี่ยม เป็นไงบ้างสบายดีไหม
ก็ขับสบายดีมากครับ ท่อโล่งมากเลยครับ บิดเป็นรอยเลย
ไหนยกล้อชนเหรอ
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอก
เคมา ขึ้นมา มา สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยว